สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับวันนี้ Touring Edition TV Show มีความภาคภูมิใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของ GIVI Italy นะครับ ต้องเรียกว่าใหม่สุดๆ ล่าสุดๆ เลยก็แล้วกันนะครับ เป็นคอลเลกชันปี 2020 นะครับ อยู่ตรงหน้าแล้วตรงนี้นั่นเองนะครับ เป็นกระเป๋าที่มีความพิเศษนะครับ จุดขายของเขาก็คือเป็นกระเป๋าหรือเป็นกล่องท้ายกล่องข้าง จะใช้เป็นแบบไหนก็ได้ ซึ่งมีน้ำหนักเบามากเบาขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกัน ก่อนอื่นเราดูทรวดทรงเอวของเขาก่อนนี่ครับ ความกว้างของเขาอยู่ที่ประมาณ 50 เซนนะครับ ความยาวของเขานะครับอยู่ที่ประมาณ 45 เซน ส่วนสูงนะครับประมาณ 33 เซนนะ อันนี้คือทรวดทรงเอวของเขาอ่ะเข้ามาดูใกล้ๆครับ นี่ฮะ รูปลักษณ์เขานะครับ สวยงามโฉบเฉี่ยวดีไซน์ล้ำเลยทีเดียว กระเป๋าตัวนี้หรือกล่องตัวนี้นะครับผมจะเรียกว่าเป็นไฮบริดก็ได้นะครับ เป็นลูกผสมก็แล้วกันนะครับ ระหว่างพลาสติกกับผ้านะครับโพลีเอสเตอร์ 600D นะครับ โลโก้ตรงนี้สวยงามมากๆนี่ครับ ดูพรีเมียมเลยนะครับ วัสดุตัวนี้เป็นพลาสติกแข็งนะครับผม กระเป๋าตัวนี้นะครับ วิธีการล็อกของเขา อยู่ตรงไหนเอ่ยนี่ด้านนี้ จะล็อกเหมือนกระเป๋าเดินทางนะครับเพื่อนๆ แบบนี้ครับ แล้วก็ใส่เกี่ยวไป ในล็อกนี้นั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะตั้งรหัสของเราได้เอง นะครับนั่นเองนะครับ สามารถที่จะยืด ความสูงขึ้นได้แบบนี้ครับ นะครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ตัวกระเป๋าเนี่ยเขาใช้ระบบเดียวกันกับตัว GIVI Italy ที่เป็นระบบ MONOKEY ย้ำอีกรอบนะครับ MONOKEY ถ้าเพื่อนๆมีถาด GIVI Italy ที่เป็นระบบ MONOKEY อยู่แล้ว กระเป๋าใบนี้ใช้ได้เลย หรือแม้กระทั่ง rack ข้างที่เป็น rack ข้างของ GIVI ที่เป็น rack ข้างหลังเรียบ ก็สามารถใช้ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ วิธีปลดล็อกก็ง่ายแสนง่ายครับ หมุนกุญแจครับ แล้วก็ถอดออกจากตัว rack หรือตัวถาดได้เลยนั่นเองนะครับนี่ฮะชุดล็อกของเขา ตอบคำถามอีกหนึ่งคำครับ อีกหนึ่งสิ่งก็คือว่ามันใส่หมวกกันน็อคได้ไหมนี่ครับผม ใส่หมวกกันน็อคเต็มใบได้เลย1ใบ มีสายรัดกันกระแทกมาให้แบบนี้ครับ และมาพร้อมถุงคลุมกันน้ำถุงคลุมกันฝนแบบนี้เลยนะครับนั่นเอง นะครับแต่จริงๆแล้วตัวกระเป๋าเขาเนี่ยก็เรียกว่ากันน้ำพอสมควรในระดับหนึ่งนะครับ ภายในของเขานะครับบุมาอย่างดีมี ช่องใส่ของอเนกประสงค์ให้ด้วยนะครับเราลองดูน้ำหนักกันนิดหนึ่ง นะครับ น้ำหนักของเขา นะครับ2.3 โลโดยประมาณนี่ฮะถือว่าเบามากๆนะครับ ตอบโจทย์สำหรับ biker touring ที่ไม่ต้องการกล่องใหญ่ ไม่ต้องการกล่องที่มีน้ำหนักมากเกินไป สนนราคาเปิดตัวนะครับ เดือนนี้เดือนตุลาปี 2020 เนาะนะครับสนนราคาเปิดตัว 11,500 บาท นะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรจะอัปเดตกันให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผม วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ